สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามทุกท่านและพี่น้องที่จองพระของตำรวจนะของตำรวจที่ผมสร้างร่วมกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านต่อศักดิ์นะ นะสร้างพระเพื่อหาเงิน ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะเมื่อคืนนี้เดินทางมาที่นี่ตีห้าครึ่งนะมืดตื้อๆฝนตกเมื่อคืนก็เลยโอ้โหลำบากยุ่งยากมากแต่ก็เอาแล้วครับผมเป็นคนตื่นเช้าก็มาเซ็นชื่อเรียบร้อยนะครับสำหรับพระ สามแสนบาทนั่นคือราคาสูงสุดนะพระเก้านิ้วนะผมเซ็นเมื่อคืนมืดตื้อๆใช้ไฟส่องแล้วเซ็นนะเรียบร้อยแล้วแล้วตอนเช้านี้นะก็เซ็น อีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือพราวลุงนะฮะอยู่ด้านนู้นนะอันนี้ที่ผมกำลังจะเซ็นนะ เนี่ยอันนี้คือสีน้ำผึ้งที่ราคาหนึ่งแสนบาทนะเซ็นชุดนี้ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานอิสรภาพหนึ่งศูนย์เก้านะครับที่สร้างคุณถวัน นะเขาสร้าง พระนเรศวรองค์ใหญ่ที่สุดในโลกน่า สวยงามนะผมอยู่ที่นี่นี่คือพราวลุงนะทั้งหมด นะ แม่พอดีเลยครับพี่น้องเจอคุณถวันพอดีเลยนี่เจ้าของโรงหล่อ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ
นะสุดยอดนะครับคนนี้ นะฮะ นะฮะนี่ไอ้นี่ นะผู้ ควบคุม ควบคุมการหล่อทุกอย่าง นะฮะนี่เจ้าของโรงงานนี่คนควบคุมการหล่อ นะดีไม่ดีตบมันได้ <laughs> นะต้องแก้ไขแต่สุดยอดแล้วดีแล้วนี่คนนี้นะอาจารย์ทรงเดชรู้จักกันดีนะผมก็วางมือทุกอย่างให้อาจารย์ทรงเดชดูแลสุดยอดนะถือว่างานนี้เรียบร้อยดีนะสิ่งที่สำคัญนะวันนี้ผมอยากจะมาแสดงความยินดีกับ พี่น้องที่จองสามแสนนะ เราเลยทำทองคำติดให้นะทองคำนี้
สิบแปด เค ครับ
สิบแปด เค
หนักสุดที่ประมาณสามกรัมครับ
หนัก ที่สิบสามกรัมเห็นไหมฮะเขาทำให้พิเศษพวกเรายังไม่รู้นะว่านี่คือ
ครับ
องค์ที่สามแสนมีทองคำติดตาตำรวจนะโล่ตำรวจติดอยู่ข้างหลังพระนะฮะนะอันนี้อภินันทนาการจากผู้จัดสร้างทั้งหมด <laughs> นะสุดยอดนะยินดีด้วยกับทุกท่านนะว่าสวยงามนะครับท่านไม่ต้องห่วงนะแม่สุดยอดทั้งนั้นนะพรุ่งนี้ถ้ายังไงท่านก็มารับพระได้ใครที่ว่างก็มารับพระนะที่วัดหน้าพระเมรุนะหลังสี่โมง
หลังสี่โมง
หลังสี่โมงนะหรือใครจะมา มาร่วมพิธีปลุกเสกก็มานะครับบ่ายสองโมงนะครับแต่จริงๆก็ปลุกเสกตั้งแต่เช้า
ครับ
นะ
พิธีเริ่มประมาณสิบโมงครับมีมีหลาย
พิธีเริ่มตั้งแต่สิบโมงนะแล้วก็ ปลุกเสกตอนบ่ายสองกว่า
เสกบ่ายสองสามสิบสองนาที
สามสิบสองนาทีนะครับพี่น้องครับ ใครจะมารับพระก็มาสี่โมงนะครับใครจะมาร่วมพิธีก็มาบ่ายสองโมงกว่านะครับสุดยอดนะสวยงาม นะสวยงาม นะครับ ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ